สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกับ Nang Mew Channel อีกแล้วพี่น้องจ้า วันนี้กินข้าว กินข้าวกับน้ำพริกปลาร้าสับนะ แจ่วบองนะจ๊ะ แล้วก็เนื้อปลาทอด มะเขือ ผักจิ้ม แล้วก็ Nang Mew ย่างเห็ด ย่างเห็ดแชมปิญองเนี่ยพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะให้เบิ่งอากาศ ย่าง อบเอา อบเอา บ่แม่นย่างดอก อบ เนี่ยค่ะ กล่องหนึ่งอะ Nang Mew ก็ดึง ดึง ดึงขามันออก <coughs> ก็ได้ตั้งแต่ดอก ขามันบ่ย่างค่ะ ขามันเอาไว้จะใส่แกง มา กินข้าวมื้อนี้ นี่แหละค่ะ ข้าวพูนถาด บ่อิ่มก็ให้มันฮู้ไปนะพี่น้อง มา ผักมีมะเขือ กุ้ยช่าย แล้วก็กะหล่ำปลี ไข่ต้มหน่วยหนึ่ง มา บ่ได้นึ่งข้าว แม่ลืมมา แซ่บ แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นให้มาซิม ร้านปูนาจ้ะ เพิ่นเปิดร้านขายของไทย ใกล้ๆ นึงบัดนี้ โอ้ย Nang Mew สะดวกซื้อขนาด ซื้อร้านปูนาเอาไปซั่น คนไทยเฮานี่ล่ะพี่น้องจ้ะ แซ่บแซ่บแซ่บเด้อน้องหล่า แซ่บแซ่บ ผู้ใดสนใจก็ไปซื้อเด้อจ้ะ ครับ เข้ากันพี่น้อง ย่างแบบนี้กับป่นแซ่บๆ ป่นก็แซ่บจ้ะ มาแม่ต่อยมา แม่ต่อย ยายปา น้องแตน พี่นามาเด้อ เอิ้นอยู่ มื้อนี้เอิ้นอยู่ เอิ้นหมดสุผู้สุคนจ้ะ มาน้องแนท เอิ้นหมดสุผู้สุคนจ้ะ แซ่บๆ มันก็ พี่ใบ พี่ม่อมใบ มาแม่ มาให้ไว เบิดก่อนเด้อ ครับ เนี่ย แซ่บเด้อพี่น้อง แจ่วปลาร้าสับ กับเห็ดย่าง เขาก็เนาะ กินหลายเลยเถาะ มันจะจ่อย เห็ดสีน้ำตาล นี่สีขาว อันนี้สีน้ำตาล บ่มีเห็ดไข่คือเพิ่นเนาะ คือบ้านเฮา จี่ป่นก็แซ่บๆ เลยพี่น้อง ว่าสิซุป แซ่บ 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 ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ขยับปาก สิกินกับเห็ด แซ่บ ทั้งมือทั้งช้อน สุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้อง เกลี้ยงจาน บ่แม่น เกลี้ยงถาด ไปละพี่น้องจ๋า ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อจ้ะ แซ่บๆ นำกันในคลิปหน้า ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาให้กำลังใจกันโดยตลอด ที่บ่ลืม Nang Mew เนาะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แล้วก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโรคกำลังฮิตๆ อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ดูแลสุขภาพพี่น้องจ้า คิดฮอดคิดถึง ไปแล้วค่ะ